สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการสนับสนุนนะครับพันธุ์ พืชผักสวนครัวนะครับภายใต้โครงการบ้านพอเพียง เลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 นะครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งนะครับด้วยความห่วงใยของภาครัฐ ในยามที่พี่น้องประสบปัญหาวิกฤตนะครับในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างอาหารในครัวเรือนรวมทั้งจะเป็นเชื้อพันธุ์ ในการ ปลูกนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นฐานในการปลูกผักอยู่แล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นฐานหนึ่งนะครับในการสร้างรายได้ ถ้ามีเหลือนะครับก็เป็นการช่วยเหลือกันในชุมชนในการปลูกต่อไปนะครับ ซึ่งนะครับพันธุ์ผักในวันนี้นะครับจะมีการสนับสนุนอยู่ทั้งหมด 7 ชนิดนะครับได้แก่ฟ้าทลายโจรนะครับมะรุม มะละกอแคบ้านพริกขี้หนูมะเขือเปราะสะระแหน่นะครับซึ่งมีเป้าหมายในการสนับสนุนอยู่นะครับของอำเภอเมืองนะครับ210 หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละ3ท่านซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นแนวทางในการ พื้นฐานในการดำรงชีวิตให้สามารถรอดวิกฤตอยู่ได้นะครับ
ก็ เป็นดีมากนะครับที่มาเอาทางเกษตรอำเภอเมืองอุดรธานีนี้แจก มาแจกให้เกษตรกร เพราะว่า พืชผักตัวนี้ เรามาปลูกช่วงหน้าฝนก็เป็นการดีสุดครับเพราะว่าน้ำไม่ต้องลำบากเกี่ยวกับการลดการอะไรก็ดีมากครับเพราะว่ามีทั้งมะรุมสะระแหน่หรือทั้ง มีทั้งใบ ฟ้าทลายโจรอย่างนี้พริกอย่างนี้ก็เป็นที่สิ่งสำคัญนะครับที่ทางเกษตรกรแต่ละหมู่บ้านแต่ละครัวเรือน มีความจำเป็นต้องใช้นะครับรับไปปลูกที่หน้าบ้านตัวเองหรือที่มีแปลงนิดหน่อยก็ปลูกได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ละวันต้องใช้ ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
ชื่อเล่นว่าพ่อเหยลำครับ เอาไปปลูกเป็นสมุนไพรเป็นยารักษาโรคก็มีครับ
ไปปลูกที่บริเวณศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านค่ะมันเป็นที่สาธารณะขยายต่อให้แจกให้ชาวบ้านเขาได้ทั่วถึงอันนี้คือมันส่วนน้อยเราก็พิจารณาที่ส่วนกลางที่ส่วนรวมก่อนแล้วถึงจะแจกจ่ายให้ลูกบ้าน ได้ครบทุกหมู่ค่ะ